อ่าทิโท
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ให้กินอีกนะแม่กินนมบ่อิ่มนะ
เออนมแม่มันก็กินเก่ง
อันนี้ซูเปอร์ค่ะพี่น้อง
คนขับรถสู
คนขับรถค่ะ
คุณ
เราอ่ะเป็นนายค่ะ มาหอดมาถึงพี่น้องเอ้ยมื้อซันวันดีมื้อนี้ ผูกแขนบักฮำน้อย
น่ะกินนมบ่อิ่มนะ
มันบ่อิ่มเอาใส่
มันกินอิ่มแล้วนอนนะหั่นน่ะ
เออนมแม่ก็กินนมมันยังอยากอยู่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศพี่น้องจ้ามื้อนี้
เอ้า
เอ้า
มาบ้าน น้องลัดดาวันบ้านโนนหั่งพี่น้องเอ้ย มาฮอดแต่เช้ามื้อนี้เนาะออกมาแต่บ้านแต่เช้าๆอุ้ย
ฮะ
นมพี่น้องนม
บักหมอนี่เนาะ
พี่ได้ตอนเอาให้กินนะพี่น้องพี่
อืม กินหลายแท้ คนนี่น้อยนี่บ่แล้ว
อืม
แม่มึงสิบ่ได้ขายนาเลี้ยงบ่
อืม
อะไก่
เฮ้ยมันเหี่ยนะเฮ้ยเช็ดเลยมันจะลงคอ
ผ้าแพร่นี่
เช็ดอีกเช็ดอีกเช็ดอีก
ผ้าก็แข็งแข็ง
อืมอืมอืมโอ้ยบ่อิ่มบ่อิ่มพอพอ
เนาะ
จะสั่ง มินนี่ น้องน่ะซื้อหยังก็ลูกบอกป้าลุงดู
ผ้าออกมันยังเคยแข็ง
ซื้อว่าได้ใด อ่ะบอกบอก เอออีหมามึงเอ้ย
ก็สั่งให้
มาฮอดน่ะกินข้าวแล้วเลยนะพี่น้อง
เอาบุญมัน
กินข้าวกับ อ่าแกงเป็ดลาบเป็ด หามเอ้ยบิดมาพี่หน่อยลูก เบอร์เอาดันดู
นอนข้างเดียว
เอาดันดู ดันขึ้นมา เออบอกบักละ
ดันดันดัน
เออ อ้าวกินมือ อือหือนะพี่น้อง
ปกให้แน่ขมองนะ
มันต่างมือนะเนาะ แพร่น่ะเย็นเย็นได้ เอาน้ำนวมมาโปกให้ลูกกระบอเด้ โอ้โห อ่าพิธีผูกแขนกับท่านอันนั้นเนาะพี่น้องกำลังเริ่มนี่กำลังตั้งอ่าพระควัน มีไก่ต้มพี่น้องเอ้ยโห ไก่ต้มสองโตพุ่นนะ
สามโห
อุ้ยสามเอ้ยพี่น้องเอ้ย มีเหล่าไห้ไก่โตได้นี่เนาะไก่สามโต <coughs> มื้อนี้ก็มากินพี่น้องเอ้ย มากินลาบเป็ดต้มเป็ดต้มไก่
มาฮอดแล้วก็กินโลดพี่น้องเอ้ย
มาฮอดแล้วกินไปแล้วเรียบร้อยเลย จักหน่อยจั่งเข้าพิธีผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาเจ้าผูกจักโมงบ่
ประมาณสิบโมงแหละ
ประมาณเก้าโมงตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆสิเข้าเก้าแล้วล่ะ
สิเขาเก่าเลย
ก็ มื้อนี้จักหัวหน้าสิพากลับจักโมงอีกมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเหี่ยวอีกแล้วบ่ลูกจกดูเด้อ มันกินแล้วอย่ามันเหี่ยวอีกนะ
จะถึงทำมัน
ตะกี้ ตะกี้นี่จกเข้าไปเต็มมือป้า
เหี่ยวอีกแล้ว
น่ะกูว่าแล้วสะพอมันจังดิ้น กินแล้วเหี่ยวโลดไล่เอ้ย เป็นไงเลย เหี่ยวอีกแล้ว โอ้ยโหโหนั่นแหละมันจังบ่นอนดีดอยู่บาบๆหำหำเอ้ย เฮ้ย
ลุงสุริยา
เป็นตาช่างเด้หูดังนี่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 เฮ้ย
มันเก่งดัง
หูดังนี่เนาะจูช่างเด้ อืมเอื้อยน่ะไปโรงเรียนแล้วเอื้อยน่ะ อือๆๆๆ โหโหโหอุ้ย
เหี่ยวเลยเด้อ
ไล่เอ้ยเหี่ยวอีกแล้วไล่เอ้ย กินเข้าไปแล้วเหนียวอีกแล้ว
นอน
ทางผู้เฒ่าเพิ่น
จะกินมือมันผลแล้ว
กำลังมานะพี่น้อง พิธีงานก็สิเขาเจ้าสิจัดใหญ่หรือบ่หรือว่าใดๆยังบ่รู้เลยเนาะ มีแต่รอเบิ่งพิธีผูกแขนพี่น้องมื้อนี้ก็ หอบสังขารมาผูกแขนหลานชายก็จักสิผูกเท่าใดน้อพี่น้องเอ้ย พันกีบบ่อืม <laughs> รอลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย ว้ายปืดอีปีละ หมอสูตรมาแล้วพี่น้องเอ้ยจนสิสิบโมงพี่น้อง เด้ผู้ใส่วอร์มนะพี่น้อง อ้ายเอ้อน้องก็ อยู่นอกก็มี ต้องบ่เข้าไปนั่งพุ่นเนาะ อืม บ่ได้อุ้มเอาบักหำนำบ่ ผู้แม่เพิ่นน่ะ ฮะ โดย แม่เทนโทรมาพี่น้องแม่เทนกับแม่มินนี่ โทรมายินดีนำหลานเพิ่น อืม ที่ผูกแขน ออกตะไคร้ บักหำน้อย บ้านเขาเจ้าฮีตคองทางเขาเจ้าเนาะพี่น้องจะมีพาขวัญ พาข้าวไก่โตพี่น้องจ้า เฮ้ยหนาว ยามเข้าแล้วเฮ้ย
นางบัวมาลัย ให้อยู่ดีมีแห้งให้ประกุมจุ่มเย็นความเจ็บมีได้ความไข่มีได้แต่นี้ต่อไป
บักหำน้อยจับมันอยู่บ่น่ะ
พยาธิโรคภัย
อืมเอ้ามีแต่ยับเข้ายับเข้า
เอาโอสี พาดประการใดก็โอสิกรรมนำ เอื้อไอ้น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มันออกว่าถึงเด็กน้อยเกิดมา พระเจ้าก็จะเอาจูบดี จ้า อ่ะผูกผูกผูก
ผูกแล้วเจ้าผูกก่อน
ตะพานแม่ผูกก่อน
อ่าเอาผายเดมาทางนี้น้ำเด้อ
ไปแดกไปย้ายไป
ย้ายผายเด้อ ส่งผายมาหน่อยเด้อทางหลังทางลุงเด้อ
เอ้าเดี๋ยวมาทางอีก
ไปส่งมาซ้อม
เคยได้ พามมันนี่บ่ได้ว่าเอาไปเอามา
ป้ามันได้คนบ่หลายกินเลือดใน
อ่า
มือน่ะเฮ้ย
คำเจ็บบ่ได้คำไข่บ่มีแล้วให้สุขภาพเข้มแข็งอุดมสมบูรณ์ปรับปรุงเย็น
บ่มีไหบ่น้อย
แค่ แค่ห่างแค่กายแค่แค่คิดเลย อยู่อาบน้ำอาบใจก็ได้
ยับเข้าไปอีกขนาดพอนี่ยับเข้าไปได้คนทุกคนยันบุญ
กินน้ำกันน้ำพอน้ำแม่นี่
น้ำพอน้ำแพ้แม่เฮ้ย
เอา เขาดีมันใส่ไปไหนแข็งมาเยอะ
ภาพมัวๆนะพี่น้องกลับขอโทษขออภัยหลาย
มา ผู้มุควายควันจะอยู่ให้ ไข่บ่มี มันผู้แล้วเชื่อน้ำควันออกมาเด้อควันนี้ควันเนาะ มาหัวพอปิตาจะเดินควันเกชาลงมาถึงโตน้อยแก่พัน มาหัวกันเผยแผ่มาหัวแม่มาดาจะเด้อ ตลอดได้ควันแรกควันบางแง่ควันข้างควันบางทุกสิ่ง มาห่วมกับเอื้อยอ้ายกิ่งทองพันเด้อ
เขาบอกเป็นเขาผูกเขาแล้ว
เจ้าจะจะผูกกันมันยิงกับผู้ชาย
คน จุกน้อง ความเจ็บไข่
เออยันลง หมู่ผู้ชายกับหมู่ผูก
เจ้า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 วะ แดงเจ้าวะ แดงละบอกแดงแม่
แล้วก็จะได้หยอกเมียกันเว้นอยู่ยังไง
ใส่ใจเลยนะ เออ เห็นนะเด้อกูก็ได้หยอกเด้อ
แล้วดูเนาะ
นี่มันไม่ได้หยอกสิเฮ้ย
บาปกรรมนำทันหน้าถูก
ๆพี่น้องเจ้าลายอยู่เด้อพี่น้อง
ย่าถูก ที่หมูหัวควันเล่นหมอ
แค่หูแค่ตาแค่หางแค่กายให้สุขภาพเข้มแข็งอุดมสมบูรณ์ปักเย็นเย็น
มาลูกกิน ลูกกิน
พลัง
มีน้องมีหนุ่ม
เอา ผูกเด้อบาน
ให้เข้าพี่มึงนะ เข้าพุ่นอืม
ผูกเอาเด้อบานเด้อ
เข้าพุ่นสักคนเออ
เออ
มีสมอยอยู่เอ้ยบักน้อยๆนะตะซัง
เพียงลำคุณ เพียงเพียงลุงซุ้มเพียงป้าเพียงปู่เพียงย่าเพียงตาเพียงนาย หัวขาวดังหัวดอกหัวงอกปลาปลา
ก็สิมีเอื้อยทั้งสองคนเนาะ ลากเงินมาผูกแขนเนาะน้องธันวา คนละหนึ่งพันบาทเนาะเอื้อยทั้งเมืองนอกทั้งสองคนเด้อจ้ะเด้อ ขอให้น้องธันวาเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ เรียนง่ายๆอย่าเจ็บ อย่าป่วย ให้อยู่ดีมีแรงเบิดครอบครัวแล้วก็ให้เอื้อยทั้งสอง อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่ามีเด้อเอื้อยเด้อทั้งเอื้อยทั้งต่างประเทศทั้งสองท่าน เฮาก็สิจักหน่อยสิเข้าไปผูกให้เนาะ คนละหนึ่งพันบาทเด้อจ้ะเด้อ
การสุรงงานไป แก้วเสีย จังวันโเมียและลูกเต้ากับจังวันหนุ่มสิทำลาพยำก็ไม่น่ามันนี่น้ำมันสุดทุกอย่าง น้ำมันนี่ข่าวว่าน้ำมันนี่น้ำพญาอิน น้ำมันนี่ชื่อว่าน้ำพญาพรหมน้ำมันนี่ชื่อว่าน้ำพญายมราช น้ำมันนี่ชื่อว่าน้ำ เจ้า ให้น้อง โอ้ ไม่รู้แล้ววันนี้เจ็ดจังก็เจ็ดประจำกาลาจะ ห้อง ก็ไม่น้ำ
ก็จะผูกคนละ พันกีบสองพันกีบสิบพันกีบห้าพันกีบ ก็คือ สามบาทสามสิบบาทนะพี่น้องผูกเอิ้นขวัญ
สร้างมา
ออกจากไฟคลอดลูกใหม่นะพี่น้องเนาะ ประเพณีลาวซุมเฮา เมืองบักน้อยๆนะรับเสย
แก้วแก้วเขานองหน้า นำเครื่องคุณอาสนะสังขยามาตั้งแต่ก่อนเคยคุณ แล้วเราบอกคุณหมดแล้วเราพูดที่นั่นเราเป็นเราเราหลายที่ เป็น ต้องเป็นงานตามโบราณพระเจ้า
อะไรออกมาทำไม
พระเจ้า
หืม
ชีวิตกังน้ำจากแก้วมันคนคนเห็นแล้วถือเชื่อ ผู้มาแล้วไหลเข้ามาหา อมมุหะ มูมาอมมุหะธรรมะมูมาอมมุหะสังขะมูมาสัพพะโลกเอาอิทิตังปาริตังสิหังเม วัตมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนันโตยถามณิโชติโตยถาโน
มือก่อฮีด
เดี๋ยวกูจับตัว
เปิด เออเปิดเลยเด้อ
มึงเปิดแล้ว
อ่ะเฮ้ไปผู้ ผู้ไปคอยรักนะ อ่ะไปเที่ยวไปทางนั้น พูดไปทางนั้นคอยรักไป พูดใจนะ
เอาเขาเขาเขามันได้เจ๊เจ๊เขา เขาไว้ไว้เฮ้ย
แม่ขับไปจังทาย
เขาไว้ไว้เฮ้ยมันได้เจ๊เจ๊
ยืนยืนยืนกี่ร้อยมันน่ะเห็น
อืม
เปิดไปได้ เปิดร้อยมันหมดเขานะเปิด
เออเขาไว้ไว้มันได้เจ๊เจ๊ น้องสาวหลาแล้วก็เจ๊สายแดกพี่น้องน้องสาวหลาน่ะปิดลังมา เออ เออน้องสาวหลาน่ะโอ้ยปิ่นดากมาใส่ <laughs> เอา ชาชงงชาชงงอยู่อันนี้ก็ได้ น้องสาวหลา โอ้ยกองดากมาใส่อีกแล้วน้องสาวหลาน่ะ
หน้าดัดก็เรียก หนึ่งแล้ว
สะสุงงสะสุงง
เฮาก็ผูกสองแสนนะพี่น้องเนาะสองแสนกีบก็สิประมาณเท่าใด เอ่อ หกเจ็ดร้อยบาทนี่แหล้วเนาะพี่น้องประมาณบ่ได้ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องแต่เอื้อยทางเมืองนอกเพิ่นก็ผู้ละพันบาทเนาะ รับเสยโอ้ย เดี๋ยวมันเหี่ยซะเด้อ เอื้อยนั่นแหละร่อนเอื้อยหวันนั่นแหละผู้หนึ่งจื้ออยู่บ่อืม อืม อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆแม่น
มีเงินใช้ อันนี้คนเบิ่งช่อง YouTube หลายๆ
แม่น
ไม่ใช่เลย
เรื่อยนะ
เอื้อยหวัน
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
ทางเมืองนอกแล้วก็เอื้อยทางเยอรมันผู้หนึ่ง
ทั้งสองคนนั่นแหละ
แม่น หาเงินมาผูกแขนหลานชาย
มาผูกแขน
แม่น
ให้ดีมีแฮง
โดย
เจริญเจริญเนาะร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ รับมิดสอยหมอยโอ้ย ได้ยินเสียงหายมันอยู่เกิดมานะ ฮะ <laughs> บ่หายเลยได้พี่น้องเอ้ย อืมตอนนี้ก็ผ้าขาวกำลังแต่งมาอีกเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ผูกแขน ไปกำลังสิเสร็จพิธีพี่น้อง จังกินข้าวร่วมญาติกันบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่
ใส่ใบยังเดี๋ยวนี้
ดีมีแฮงเด้อแบบนี้นะ
กำลังแกะข้างไก่พี่น้องเอ้ย
ร่ำรวยไปได้
อ๋อข้างไก่ก็งามเนาะ อืมสองข้าง อืม เออ งามอยู่ มึงหลอกกูเหรอ มึงหลอกกูเหรอ หึมึงหลอกกูใช่ไหม
บ่เป็นหยังดอกบ่เจ็บบ่โชว์ดอกก็เจ็บโชว์ก็ชักยา
<laughs>
มันลุกยาคืออยู่ไม่ยังยัง
ใบยังนะโอ้ลากออกมาพี่น้องใบห้าหมื่น ล้านหนึ่งบ่เฮ้ย ให้มันฮอดล้านนะกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเออ หลับตากูสั่งกูอีก <laughs> สิบใบพี่น้อง ห้าแสนแม่นเอ้ย ห้าแสนค่ะท่านผู้ชม คุณ คุณนะพี่น้องเป็นปึกเป็นปึกเลยผูกแขนรับขวัญหลานชายพี่น้องจ้า
อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง
แล้วพิธีแล้วพี่น้องเฮาก็สิขอลาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สำบายดีอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนอ้ายเอื้อยน้องพี่ป้าน้าอาอยู่ต่างประเทศ
เดี๋ยวไปไปเบิ่ง
อยู่เมืองลาวเมืองไทยแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี